ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่วัด
เทพนิมิตร
วัดเทพนิมิตสว่างธรรมนะครับ ที่หนองปิง
ที่หนองปิง
เราจะพาไปดูด้านในนะครับ นครสวรรค์ก็มีอย่างนี้ด้วยมีแบบเขาเรียกอะไร
ใช่
เป็นองค์พญานาคทุกคนแล้วเขาก็สร้างเป็นถ้ำจำลองขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าด้านในเป็นยังไงนะครับไป
องค์พญานาค เดี๋ยวเราจะพาไปดู
นี่นะครับ เราก็จะพาไปดูด้านในนะทุกคน
เดี๋ยว จะพาทุกคนไปชมด้านในนะคะว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นทางเข้าก่อนถึงองค์พญานาค
ครับตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าแล้วทุกคน ตรงนี้เป็นทางเข้านะแม่
เดี๋ยวเรา ทางเข้า
จะเป็นทางเข้าถ้ำนะครับ ด้านหลัง อันนี้จะเป็นถ้ำจำลองนะครับเขาแบบเขาสร้างขึ้นมาทุกคนดูด้านบนนะครับ อย่างนี้ด้านบนเป็นอย่างนี้
จำลองมาได้สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะจะสวยงามแค่ไหน
เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันนะครับ ทุกคนไป
จ๊ะเอ๋
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะครับ บรรยากาศนะทุกคนบรรยากาศดีนะครับ เงียบสงบเลยทุกคนเรามาแบบวันธรรมดานะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะมีคนเยอะ ไม่คิดว่านครสวรรค์จะมีแบบนี้นะครับ แบบเขาเรียกอะไร เป็นถ้ำพญานาคนะครับ ทุกคนก็น่าจะมีที่แรกของนครสวรรค์นะครับ ที่ทำออกมาแล้วแบบดูอลังการอยากจะให้ไปดูภาพนะครับ เป็นไงแม่สวยไหมล่ะ
โอ้สวยมากเลยนะ
เขาน่าจะแบบต้องปรับปรุงอีกเยอะเพราะเหมือนเขาเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มทำแล้วก็ยังแบบเสร็จไม่เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าสามารถเข้ามาชมได้นะครับ
แต่คุณลุงบอกแม่มาว่า ใช้เวลาสี่ห้าปีนะ
ใช่สี่ห้าปีนะครับก็ค่อยๆทำด้านล่างเป็นน้ำนะทุกคนนี่จะให้ดูนะครับ
นี่มีเต่าด้วยนะ
ด้านล่างจะเป็นน้ำนะครับ
เขาเลี้ยงเต่าเลี้ยงปลาคาร์ฟ
นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนแบบเดินดูรอบๆนะครับ
อันนี้
ก็จะเป็นแบบหินงอกหินย้อยแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบันไดเหล็กนะครับ
เป็นบันไดเหล็ก
เวลาเดิน ด้านล่างก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรสระน้ำอะไรเนาะ
ใช่สระน้ำ คือให้ร่มเย็นข้างบน
ประดับไฟนะครับ
ยืนแล้วจะเย็น
ประดับไฟสวยงามเลยนะครับ ดูด้านบนเพดานนะทุกคน ก็จะเป็นจำลองแบบมีหินงอกหินย้อยแล้วก็มีองค์พญานาคนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบ ศรัทธาแล้วก็ชอบเนาะชื่นชอบในองค์พ่ญานาคก็
ใช
มาเที่ยวแวะเที่ยวกันได้นะครับ บรรยากาศดี เขาก็จะทำเป็นถ้ำอะเนาะ แบบถ้ำพญานาค สวยมากทุกคน
งามมาก ใครอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะ มาชมได้เลย
จังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือว่าใครอยู่นครสวรรค์อำเภอใกล้เคียงหรือว่าจากต่างจังหวัดนะครับ มาเที่ยวชมได้นครสวรรค์ของเราก็มีแบบนี้
ไปนมัสการขอกราบพรหลวงพ่อสมปรารถนา
เข้าไปกราบนมัสการองค์พระด้านในนะครับด้านในนะครับผม
หลวงพ่อข้างใน
แล้วเดี๋ยวก็จะพาเดินดูบริเวณเที่ยวชมบริเวณตรงนี้นะครับ
เที่ยวชม
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนด้วยนะแม่ เพราะเขามีเป็นเหมือนเขายอดเขาด้านบนนะครับ
ใช่ เขามีเจดีย์อะข้างบน
ใช่ มีเจดีย์ด้านบนที่เราเห็นไปต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขอไปไหว้ไปกราบขอพรก่อน
เราไปกราบขอพรก่อน
โอเคปะล่ะ สถานที่แห่งใหม่นะครับ
ชอบอ่ะสวยมากเลย ได้ยินเสียงไหม เขาทำเพิ่มเติม
เขากำลังทำใช่เขากำลังทำเพิ่มเติมนะครับ ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่ยังไม่เรียบร้อยดี นี่ยืนมีแอร์ส่วนตัวแล้วมีช่องลม
มีช่องลมข้างในเขาก็จะทำแบบเป็นช่องระบายอากาศ
<laughs> ใช่
ก็คือจะไม่ร้อนอบอ้าวนะทุกคน
คือเป็นถ้ำแต่เย็นอะ
ใช่เขาก็ใช้ปูนนะครับเราดูนะทุกคนเขาก็ ใช้ปูนมาแปะแปะแปะ แปะแปะแปะ ก็ตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูด้านบนนะ ตามเลยทุกคน นะครับ เราจะพาทุกคนขึ้นไปชมด้านบนนะครับ
ขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็จะมีเจดีย์ ที่เราเห็นอยู่ภายนอก
จะเป็นยอดเจดีย์และน่าจะมีองค์พระให้ขึ้นไปกราบไหว้เนาะ
ใช่ กราบไหว้ได้
นี่นะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ตรงนี้
คือเขาทำทางขึ้นดีมากเลยชั้นบน
แล้วเรามาตอนเที่ยงเลยเนาะแม่เนาะ
แต่เราขึ้นมาอยู่เราขึ้นมาอยู่ด้านบนนะอากาศจะเย็นสบายลมจะพัด
ไม่ค่อยจะร้อนเลย แนะนำนะครับ ช่วงนี้ช่วงเมษาไอ้มีนาเมษานะครับ
ใช่
ต้องมาช่วงประมาณตอนเช้าๆนะครับ แนะนำเลยถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับ
เช้าหรือเย็น
ใช่เช้าหรือตอนเย็น
นี่จะมีด้านใน
อันนี้เขาน่าจะทำเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ เหมือนแบบ เก็บของเก่าอะไรแบบนี้นะครับ มาบริเวณเขาเรียกอะไรขึ้นมาชั้นสองพักก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดด้านบนนะทุกคนยอด
จะขึ้นชั้นสาม ยอดเจดีย์สามไปดู
เราก็น่าจะได้เห็นวิวเขาเรียกวิวของตำบลหนองปิงอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับนะทุกคนอากาศลมเย็นมากเนี่ยเห็นวิวเนี่ย
ฮะ วิวหมู่บ้าน
หมู่บ้านต่างๆอยู่หนองปิงนะครับก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งจุดเนาะที่เขาแบบเป็นแล่นด์มาร์คใหม่ที่แบบใครที่แบบชื่นชอบเขาเรียกอะไรองค์พญานาค
เฮ้ย ใช องค์ท่านพญานาค
ใช่นะครับเป็นองค์ท่านพญานาคเนี่ยก็เหมาะมากทุกคนที่จะแบบจะมากราบสักการะ
แนะนำที่นี่เลยค่ะ
ใช่สวยมาก
ได้ยินเสียงรถไอติมแล้วตอนนี้อยากกินไอติม
นี่ครับวันนี้ก็เป็นบริเวณภายในวัดนะครับ
นะแม่จะพามาดูเตารีดสมัยเก่าปู่ย่าตายายเลยเนี่ยเมื่อก่อนนี้ใช้แบบนี้นะเคยเห็นไหมไม่เคยเกิดไม่ทันเขาจะใช้ถ่าน
ดูอะไร ผมเขาใช้อย่างเงี้ย ไม่ที่เขา อ๋อถ่านใส่เข้าไปข้างในเนี้ยนะ
อ่าถ่านใส่ไปข้างในเนี้ยควันลืมเลย
อืม
แม่เคยเห็นตากับยายเขาทำอ่ะแล้วก็รีดแล้วมีใบตองนะเช็ดหน้าหน้าหน้าเตารีดเนี่ยเพื่อที่ให้ความดำออกเขาจะมีใบตองรอง
อืม แล้วมันก็จะไม่เลอะเสื้อ
ไม่เลอะเสื้อแล้วละเอาเช็ดกับใบตองก่อนแล้วก็มารีดเสื้อเรียบกิ๊บ
มีอะไรด้วยนี่มีสะพานเดินไปด้วยนี่
ไปดูอะไร
เขาทำเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนสกายวอล์กเลยทุกคน
มีสกายวอล์กเนี่ย
สกายวอล์กนครสวรรค์นะครับไม่กล้าเดินเลยกลัวตะแกรง
แล้วก็ก้าวเดินเป็นนางแบบเลย
อะไรแม่
ไม่แต่จับนี่ไม่ได้มันร้อนเดินเป็นนางแบบเลยนี่เห็นไหมล่างเสียวแล้วพามาดูอะไรอะตรงเนี้ย
กลัว นี่ไงเขามีเหมือนเขาจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
มีกวางมีอะไรแม่เราจะอยากจะพาทุกคนไปดูด้านล่างนะครับต่อเชื่อมต่อจากตรงเจดีย์เมื่อกี้นะครับแล้วเราก็เดินมา
แล้วลงด้านนี้ได้เลย
ใช่ลงตรงนี้เลย
ลงด้านนี้คือไปดูพวกสัตว์นี่กวางสวย
นี่ไงมีกวางเห็นกวางทุกคนนี่เห็นไหมนี่
สวยด้วย
กวางดาวเหรอ
กวางดาวนะคะมีไก่ต๊อกมีนกยุง
เรา นี่นกยูง
ไก่ต๊อก อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อีกัวน่าปะ
อีกัวน่าตัวใหญ่มาก
แม่ระวังกวางมาหาด้านหลังแล้ว
กวางโถจะกินอะไรลูกเอาหญ้าให้เขาได้ปะ
กวาง ได้แม่ลองให้นะ
โอ้แล้วเขากินหมดอันเลยเหรอน้องดาวมากินไหมลูก น้องดาวกินไหมคะเนี่ย
ดาวมาแล้ว
น้องดาวกินทีละอันเนาะหิวข้าวเลยอะ
ดึงเลย <laughs> ดึงไปเลย
เมื่อกี้เขายิ้มให้แม่เนี่ยมีสองซี่เนี่ยไม่ดาวเนี่ย
อ๋อ มีฟัน นี่ ถอนหายใจ
เขาหิว
นี่นะทุกคนมีเขาเรียกอะไรน้องกวางดาว กวางดาว
ทิ่มเดี๋ยวทิ่มตา
กวางดาวกับกวางแม่ดานะฮะอันนี้จ่ายสดอันนี้ดาวเนาะ
เขาน่ารักนะคะเนี่ยดูนี่
ฟาดนะ น่ารักดี
น่ารักอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
แล้วกินหมดเหรอนะเอาไปกองอยู่ใน
เขาตุนเขาตุน
มาหายแก
ยังไม่อิ่ม
แอบซุ่มมองอยู่นะ
ตัวใหญ่มาก
อีกคนน่า
ถ้าเด็กๆมาน่าจะชอบด้วย
มีมองหน้านี่แม่
ฮะ <laughs> นิ่งเลยนะ มอง
เมื่อกี้ทุกคนอยู่สูงเลย
เย็นอะ เขาเห็นว่าแม่สวยไง
หืม
งามมากเขาเลยให้สองอัน
ทุกคนก็คือ คุณลุงเขาเอาร่มมาให้นะครับกันแดดนะครับแต่เอามาให้เราตอนที่เราเรากำลังจะกลับแล้วทุกคน
กลับจะกลับแล้ว
เพิ่งได้ร่ม
เอ๊ะทำไมคุณลุงก็ไม่แนะนำเราตั้งแต่แรกอะเราจะได้ไม่ร้อน
นี่เรามาได้ร่มตอนกลับนะครับก็วันนี้นะครับเราพาทุกคนมาเที่ยวนะครับก็คือแบบเป็นทริปเล็กๆนะครับที่แบบอยากให้ทุกคนมาดูว่าเออนครสวรรค์ก็มีแบบนี้นะครับก็คือที่วัดเทพนิมิตสว่างธรรมอยู่ที่หนองปิงอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับก็คือถ้าใครสนใจแบบอยากจะมาเที่ยวชมนะครับก็มากันได้นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะ
ใช่ หนองปิง นครสวรรค์ ใช่
เพราะว่าเราก็
เราไม่ได้ไปไหนเราอยู่นครสวรรค์แล้วก็พาเที่ยวในนครสวรรค์นี่แหละ
เราไม่ได้ไปไหนทุกคนเราอยู่นครสวรรค์ ใช่เราก็เที่ยวนครสวรรค์นะครับถ้าไม่ไกลเกินไปเราก็จะไปนะครับแต่ว่าถ้าไกลเราก็ต้องแบบคิดเรื่องค่าน้ำมัน
ใช่เราจะไป
<laughs> น้ำมันแพงอยู่นะครับช่วงนี้
น้ำมันแพงตอนเนี้ย
โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปช่อง RNn The Family ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย